สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Jolly fnaf นะครับ เกมหลอน เข้าแล้ว โฆษณา ไม่ใช่ Jolly อะไรทำไมเป็นแบบนี้ทุกคน อ๋อกระบาดรอกระบาด เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวรอมัน ส่วนใหญ่โฆษณานี่แหละ ท่านอื่นอยากให้ Jolly fnaf มัน มีในเพย์สตู มันเล่นไม่ได้ หรอ เนี่ยลองรอไปเรื่อยๆสิแบตก็เหลือน้อยๆนะครับทุกคน โอ้โห โหลดช้ามาก คนอื่นเป็นเหมือนผมไหมครับ Jolly fnaf โหลดช้า อย่างหนึ่ง ก็รอนานแล้ว มันไม่มีอะไรเลย อะไรเนี่ย เอา เอา เมื่อกี้เครื่องดับทุกคน โอ้โห เล่นแบบนี้เลยเหรอวะ Google เกิดปัญหาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ทุกคน ไปแล้วเล่นไม่ได้เนี่ยผม เอาแล้วจะสามนาทีอยู่แล้วนะเนี่ย เสียเวลาเข้าเกมจัดทุกคนมันเป็นไรอ่ะ ผมเล่นไม่ได้ มีแต่โฆษณาส่วนใหญ่เนี่ย ปิด มันเล่นไม่ได้จริงดิ เครื่องเราน่าจะแหลก